สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะพูดถึงโทเค็นของโมโคหรือโทเค็นอะไรดีโทเค็นสามเหลี่ยมใช้ทำอะไรนะครับและจะมีของฟรีอะไรมั่งและจะมีกิจกรรมอะไรมั่งนะครับผมคลิปนี้มีคำตอบเลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมและปัญหาของพี่นะตอนนี้คือ skin นี้นะครับผมไม่ใช่ skin สิมันคือท่าทางระดับอ่า Legendary นะครับผมก็คือมันเป็นแบบ มันเปลืองเพชรชิบเพ่งอะไรแบบนี้คือเกลียดมากเลยคือมันเหมาว่ามันแบบอะไรมันเหมาเหมาตู้เหมาบ้าเหมาบองแต่สกาแล้วคือไม่อยากเล่นเลยนะคือมันเหมาอะเออถ้าเกิดทีเดียวออกเก้าเพชรอย่างเงี้ยคือจะไม่ซีเรียสเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกับไอ้ท่าทางเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับคนที่ยังไม่ลงทะเบียนครับกดลงทะเบียนนะครับซึ่งมันเป็น ไอ ดี เดียวกันไม่ว่าเป็น Free Fire Max หรือ Free Fire ธรรมดาครับเป็น ไอ ดี เดียวกันเล่นได้ด้วยกันนะครับผมซึ่งมากดลงทะเบียนเอาไว้เราก็จะรับไอเทมถาวรครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างกดเข้าไปล็อกอิน Facebook ตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ วี เค หรือ Twitter หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมกดแล้วก็ไป Google Play แล้วก็กดลงทะเบียนล่วงหน้าแค่นั้นทุกอย่างจบนะครับน้องๆก็ไปเชิญเพื่อนอีกห้าคนน้องๆก็จะได้รับสองเซตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตหนึ่งเซตสองนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับการลงทะเบียน Free Fire Max นะครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องทางด้านของโมโคแล้วเป็นกิจกรรมของโมโคเลยเดือนกันยายนนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจัดเต็มกันเลย โอเคมาถ้าพร้อมแล้วนะครับผมซึ่งเราจะพูดก่อนกิจกรรมยังไม่มานะครับเราก็เตรียมตัวไว้นะครับผมซึ่งกิจกรรมที่พี่คิดว่ามันน่าจะสนุกนะครับผมก็เป็นกิจกรรมนี้เลยช่วยปกป้องห้องแลบนะของโมโคนะครับผมซึ่งมันจะเป็นแบบเหมือนอันเนี้ยคือพี่เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูนะครับมันน่าจะยากนิดนึงนะแต่พี่ก็จะทำให้มีการใส่ password ด้วยนะครับอ่าแล้วก็เข้าห้องแลบแล้วก็หลบหลีกอะไรอ่าปลดล็อกอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นมีร้านค้าครับซึ่งการนี้ก็คือเดี๋ยวพี่อธิบายประมาณ ท้ายๆคลิปนะครับผมซึ่งอันนี้ก็น่าจะงงๆทุกคนก็น่าจะงงนะแต่ก็คือพี่ไม่ค่อยงงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ฝากไว้ด้วยก็จะเป็นไอเทมถาวรทั้งหมดเลยนะครับว่าจะเป็นโมโคปลุกพลังหรือ skin รถหรือ skin บอร์ดหรือพินหรือตั๋วอะไรประมาณนี้นะครับผมและยังไม่จบเพียงนั้นสำหรับคนที่ กำลังจะเติมเงินอย่าเพิ่งเติมครับเติมหลังเที่ยงคืนวันนี้นะครับผมก็จะได้ทางด้านของนี่เลย พี่เสือนะครับผมซึ่งความสามารถก็คือ สูงสุดสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับจะได้ skin มาอีกสอง สอง skin เป็น skin ธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งนะครับสมอืมผม ซึ่งมีธาตุน้ำแข็งและธาตุไฟนะครับผมพี่ก็ไม่รู้มันเป็นไฟอะไรไงก็คือ พี่เสือถือคาตานะนะครับผมซึ่งความสามารถของมันก็สุดยอดนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า skin ปืนนะครับผมซึ่งมี skin ปืนด้วยนี่สะสมโทเค็นแลกปืนถาวรนะครับไม่รู้ว่าถาวรจริงหรือเปล่าก็จะมีทางด้านของทอมสันนะครับแล้วก็ซองควงแรปเปอร์นะครับผมก็เป็นกิจกรรมส่งท้ายซัมเมอร์นะครับผมแต่ที่จริงมันก็ฝนตกมันเป็นหน้าหน้าฝนหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่ะก็เป็นปืนประมาณนี้แหละอ่ะก็อาจจะแลกฟรีนะครับผมเดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมและยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับผม ก็ยังมีทางด้านของวันที่สิบนะครับรวมพล อ่าตัวนุ่มวันมหัศจรรย์ก็คือตัวหนุ่มหรือตัวนุ่มก็ไม่รู้พี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของ พี่นักชาลีนะครับผมกับอาร์เธอร์นะเดี๋ยวรอดูนะพี่ทำคลิปให้ดูนะครับแล้วก็สิบเอ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ดก็จะเป็นชุดใหม่และเป็นท่าทางใหม่ของโมโคด้วยนะชุดโมโคกับท่าทางน่าจะเป็นท่าทางอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผมแล้วก็ วันที่สิบสองนะครับก็จะมี skin ทางด้านของแมคลาเรนมาอีกแล้วแมคคาเรนแมคคาเรน ใครใส่ซิ่งเตรียมเจอกับรถที่แรงที่สุดในเกมแซงทุกฝั่งฝันชนกระเด็นสามเส้นเหลืองยังไม่ตายลุกมายิงตั้ง ice wall ใหม่เออนี่พี่ก็เติมเองนะอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะคร่าวๆก่อนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับมาเดี๋ยวเรามาจัดกันต่อนะครับผมเกี่ยวกับกิจกรรมโมโคจัดเต็มเลยครับสำหรับคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าจัดเต็มให้เลยนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับแชร์ลงกลุ่มก็ดีนะครับผมนี่ก็คือกิจกรรมโมโคกิจกรรม ฟรีโมโคแฮกเกอร์นะครับผมซึ่งจะมีของถาวรเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นล่ม แล้วก็ไม้พลองแล้วก็เขาเรียกอะไรกับไม้เบสบอล อ่า skin รถนะครับผมก็อันล่มเนี่ยก็คือจะได้ล่มตัวนี้ครับผมก็เริ่มตั้งแต่วันที่หกจนถึงวันที่เท่าไหร่นะสิบปะ login นะครับห้าวันแล้วก็จะรับล่มไปเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมล่มสวยๆแบบนี้เลยเป็นโมโคปลุกพลังนะครับผมและยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับผม ก็ยังมีทางด้านของนี่มีอะไรอีกล่มแล้วก็มากิจกรรมโมโคสกรูนะครับผมก็คือเป็นการเก็บโทเค็นนะครับเพื่อนำไปแลกทางด้านของไม้เบสบอลโมโคนะครับผมซึ่งเป็นโทเค็นตัวนี้นะครับผมไม่ต้องแปลกใจนะครับผมบางคนงงว่ามันคืออะไรวะ ซึ่งมัน bug หรือเปล่ามันไม่ได้ bug ครับกิจกรรมมันเริ่มวันที่สิบนะครับผมตีสี่นะครับผม อ่าสิบตีสี่นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมยาวไปถึงสิบวันเลยสิบถึงยี่สิบนะครับผมซึ่งลงเล่นสี่วีสี่หนึ่งรอบแล้วก็ลงเล่นโหมดธรรมดาหนึ่งรอบแล้วก็สังหารศัตรูสามตัวแล้วก็ทำ damage แค่หนึ่งร้อยนะครับก็จะเก็บรวบรวมไปนะครับเพื่อไปแลกไม้เบสบอลและยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะเลยที่จะมาวันที่สิบแล้วก็สิบสองยาวไปเลยนะครับผมจนถึงยี่สิบหกเลยนะครับผมก็สามารถแลกอันนี้พี่คิดว่ามันน่าจะถือได้นะเพราะว่ามันเป็นสีม่วงนะครับของแรสีม่วงนะครับผมก็ไม่ได้ขายนะสายฟรีก็ทำกิจกรรมสักแป๊บหนึ่งมันก็น่าจะได้นะครับผมก็ เป็นไม้เบสบอลที่ถือว่าเท่เลย พี่ชอบเพราะเป็นสีม่วงดำนะครับ แบบออกผลึกผลึกนิดนึงนะครับผมก็สวยดีและยังมีทางด้านของปลดล็อกร้านค้านะครับผมทำภารกิจในกิจกรรมปิ้วปิ้วปิ้วคือกิจกรรมอะไรปิ้วปิ้วปิ้วอ่าก็คืออ่ะอธิบายให้ฟังก็คือเป็นร้านค้านะครับผมซึ่งมันก็เหมือนกันเก็บโทเค็นเหรียญโมโคนำมาซื้อก็คือใช้เหรียญของโมโคนะครับผมทำการซื้อของในร้านค้าเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้าเลยนะครับผมซึ่งเริ่มวันที่สิบเหมือนกันเดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูทุกอย่างเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับเพราะว่าพี่จะจัดเต็มให้เลยครับกิจกรรมโมโคแฮกเกอร์นะครับผมซึ่งมี pin ด้วยนะเราต้องเก็บ pin ไว้นะครับเราก็ให้โชว์ความเจ๋งว่าเฮ้ยข้านี่ผ่านมาทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น Rampage Free Fire World Series แล้วอะไร Booyah Day อะไรประมาณนี้อะไรอีกอะ อ่าคอบบ้าเอออะไรประมาณนี้นะครับผมก็จัดเต็มแล้วล่าสุดนี่คือกิจกรรมอะไร โฟร์เฟรส นะครับผมหรือปาร์ตี้ฉลองครบรอบสี่ปี Free Fire นะครับผมก็เก็บ pin ไว้ก็ดีนะครับผมเผื่อแบบว่าโชว์เพื่อนไงเอ้ยกิจกรรมนี้เราจัดมาแล้วอะไรประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมรวมทั้งหมดอยู่ในกิจกรรมโมโคแฮกเกอร์นะครับผมก็ยังมีท่าทางด้วยนะเล่นสิบตาได้ท่าทางดีดกีตาร์ที่เท้านะครับผมและก็ไอเทมเด็ดเจ็ดวันก็มีชุดด้วยนะครับผมก็คร่าวๆไว้ก่อนเนาะผมพูดแบบคือเราพูดล่วงหน้าไปก่อนนะครับผมแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราก็ ทำตามที่พี่สอนเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยก่อนจะไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ลงทะเบียน รับไอเทมจาก Free Fire Max แบบฟรีๆนะครับผมก็แค่ ลงทะเบียนล่วงหน้ามันง่ายๆนะครับผมไม่มันเป็น ไอ ดี เดียวกันนะครับผมก็บอกด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ลงทะเบียนครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยใต้คอมเมนต์เลยกดเข้าไปเลยครับแล้วก็ลงทะเบียนแล้วกดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ จะได้ไอเทมถาวรครับเจอกันคลิปต่อไปครับกับกิจกรรมโมโคนะครับผมขอบคุณครับผม